อ่ะมาต่อกันนะครับ เอ่อจริงๆตัว Laplace Mechanism เนี่ยเป็นอะไรที่ สำคัญมาก เพราะว่าเป็น จุดเริ่มต้นของอ่า differential privacy เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันเป็นเทคนิคที่สามารถเอาไปใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ โอเค เอ่อเรามาดู ไอเดียคร่าวๆกันก่อนนะครับ เอ่อ requirement ของ differential privacy เนี่ยก็คือถ้าเรากลับไปดูนิยามนะครับ เราก็ต้องอยากจะบอกว่า โอเค ถ้าเรามีเอ่อ motivation นะครับ เราก็อยากจะบอกว่า เออโอเค เอ่อถ้าเรามี x นะครับ อยู่ใน เป็น database อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี y ที่ database อีกอันหนึ่งเหมือนกัน นะครับ โอเค นะครับ ถ้า x กับ y ต่างกันนิดหน่อย เราก็อยากให้ผลลัพธ์มันมีการกระจายเหมือนเหมือนกัน ไม่ค่อยต่างกันมากใช่ไหมฮะ เอ่อ ถ้า ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ คือถ้า ถ้า ถ้าฟังก์ชัน ถ้า ถ้า m เนี่ยนะครับ มันเป็น constant ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเนาะ แต่เราอยากให้ m กับ m มัน มัน มันเปลี่ยนไปได้ด้วยเนาะ เราก็อยากจะให้ m ของ x เนี่ยใกล้กับ ใกล้กับ m ของ y นะครับ ทีนี้เราจะทำไงให้มันใกล้กัน นะครับ เราก็หลักหลักการก็คือถ้าถ้าเราดูแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเราคำนวณค่าออกมา มันอาจจะต่างกันนิดนึงนะ สมมุติว่าเรา เรามองอย่างนี้ครับ เอ่อ mx คำนวณมาได้ค่าหนึ่งแล้วก็ my คำนวณมาได้ค่าหนึ่ง สมมติ m ผลลัพธ์มันเป็นเป็นจำนวนจริงก่อนนะฮะ ถ้าเรามองการกระจายก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ คำนวณ x มาได้ค่ากระจายแบบนี้ เนื่องจากมันเป็นเป็นป๊อปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นป๊อปเป็นหนึ่งเลยนะครับ ใส่ mx เป็นอย่างนี้ my อาจจะ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ นี่เป็น histo เป็นเป็น distribution นะครับ อันนี้เป็นค่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้น mx ก็เป็นค่าหนึ่ง my ก็เป็นค่าหนึ่ง ทีนี้ผมไม่ใช้ m แล้วกัน ผมใช้เป็นฟังก์ชันแล้วกัน สมมติเรามีฟังก์ชันทางสถิติสักอย่างหนึ่งครับ เป็นฟังก์ชัน f กันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันมันก็ต่างกันเลย definition ของ definition คือ private ก็ใช้ใช้ไม่ได้เลยครับ สมมุติว่าเราเราเรารู้อย่างหนึ่งครับ สมมติว่าถ้า x ใกล้กับ y แล้วนะครับ fx กับ fy จะต่างกันไม่เกินหนึ่ง งั้นก็แปลว่าตรงนี้นะครับ ความกว้างตรงนี้ก็คือหนึ่งห่างกันหนึ่งพอดี ทำยังไงให้มีเอ่อ fx กับ xy ผ่านกระบวนการบางอย่างนะครับ ได้เป็น f prime x กับ f prime y แล้วมันใกล้กันครับ ทางนี้ที่ทำได้คือเราก็ต้องเติม noise เข้าไปครับ ให้มันเบลอคือพยายามจะเบลอเนี้ยนะครับ ให้มันใกล้ๆกันนี้นะครับเบลอเบลอเข้าไปอย่างนี้ นี่วิธีการเติม noise ง่ายๆสุดก็คือเราก็เติมสุ่มเติมเข้าไปครับ เป็นอ่าเติม noise ก็คือ f prime ของ a ใดๆนะครับ ก็เท่ากับ fx เท่ากับ fa บวก noise นะครับ แต่เราจะเติม noise ยังไงมันผลลัพธ์มันได้ดีนะครับ เราจะใส่ใส่ noise ที่สุ่มเลขลบหนึ่งศูนย์หนึ่งมา ถ้าใส่แบบนี้นะครับ มันยังมันเป็น differentially private หรือยังนะครับ ถ้าเรามาลองดูแบบนี้นะครับ ถ้าเติมสุ่มๆจากเลขนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปเดิมรูปนี้นะครับ พอเติม noise แล้วมันกลายเป็นหน้าตายังไงนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ f prime x กับ f prime y นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ f prime x เนี่ย สมมุติว่า f fx นะครับ ได้ค่านี้ใช่ไหม f prime x ก็อาจจะได้ x แล้วก็ได้ x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่คือลบหนึ่งศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งตาม noise เลยนะครับ ในนี้ประมาณหนึ่งส่วนสามทีนี้เรา f prime y ล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ f prime y เนื่องจากตรงนี้ผมผมวาดสเกลไม่ถูกเนาะมันต่างกันหนึ่งนะครับ สมมติว่าถ้าถ้า x ต่างกับ y หนึ่งแล้วก็ fx ลบ fy นะครับ ไม่เท่ากับหนึ่งไม่เกินหนึ่งนะครับ ถ้าต่างกันหนึ่ง record ผลลัพธ์ต่างไม่เกินหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือกว้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น f f f prime y ก็คือจะจะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ถ้าสุ่มได้ศูนย์ f prime y ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าสุ่มได้ลบหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับ ผมวาด ผมวาดยังไงดีไม่ให้มันงงเอ่อผมวาดข้างๆกันแล้วกันนะครับ คือถ้าสุ่มได้ศูนย์ f prime y ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าสุ่มได้ลบหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าสุ่มได้หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ โอเคไหมฮะ มันก็มีความใกล้กันมากขึ้นนะที่สองตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังต่างกันอยู่นะครับ จริงๆแล้วเราจะทำไงให้มันให้มันเหมือนกัน เราก็อาจจะทำไมครับ เกลี่ยให้ทุกอย่างมันเป็น normal ให้ให้มันเป็นยูนิฟอร์มไปเลยนะครับ เราก็จะได้เท่ากันใช่ไหมแต่ว่าถ้าแบบนั้นก็คือไม่เหลือข้อมูลอะไร ให้เราใช้ได้เลยนะครับ ไอเดียของ Laplace Mechanism ก็คือเขาจะพยายามเติม noise นะครับ คือแทนที่นี้จะกลายเป็นหนึ่งอย่างนี้นะเขาจะเติมเขาเรียกว่า Laplace noise นะครับทำให้ฟังก์ชันนะครับ มีการกระจายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ส่วน fy ก็จะกระจายเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าส่วนต่างก็คือซึ่งผมจะจะระบายเป็นสีสีเขียวแล้วกันนะครับ ส่วนต่างก็จะเป็นอย่างนี้ คือตรงนี้นี่ความแตกต่างนะครับ ซึ่งเราจะรับประกันว่าความแตกต่างเนี่ยอัตราส่วนตรงนี้มันจะไม่เกินค่า epsilon ที่เราต้องการประมาณนี้นะครับ นี่คือคือ noise ที่เราจะเติมนะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเราจะเติม noise แต่ noise เราจะหน้าตาประมาณนี้ครับแหลมๆทำไมมันควรจะเป็นแหลมๆนะครับ เพราะว่าเราอยากจะรับประกันว่ามันยังมีเอ่ออะไรครับ ค่าที่แท้จริงมันก็ยังมีความแม่นยำอยู่เนาะ ถ้าถ้าเราแปลงให้กลายเป็นแบนๆทุกอย่างหมด มันก็จะไม่ไม่เหลือข้อมูลอะไรเลยนะครับ ตัว noise ตัวนี้นะครับ Laplace mechanism เนี่ยจะเติม noise เป็นเติม noise ที่มีการกระจายแบบ Laplace นะครับ มันก็เลยชื่อ Laplace mechanism นั่นเองนะครับ Laplace noise โอเค Laplace noise หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปดูนิดนึงครับเอ่อ Wolfram มันจะน่าจะทดลองได้นะครับ Laplace distribution หน้าตาแบบนี้นะครับแหลมๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสเกลอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะนิยามต่อไป แต่ว่าลักษณะมันจะเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองในในพวก Excel กันนะครับ โอเค เราก็จะนิยามตัว Laplace mechanism ไอไอเดียคือประมาณนี้ครับ เติม noise แต่ว่าต้องเติมให้มันพอเหมาะ ทีนี้เราจะนิยามให้มันพอเหมาะยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับโอเค เราก็จะนิยามตัว Laplace distribution ก่อนนะ Laplace distribution วิธีหนึ่งในการนิยามตัว distribution นะครับ ก็คือเราก็จะต้องระบุสิ่งที่เรียกว่า พี ดี เอฟ ก็คือความน่าจะเป็นที่เราจะมีค่าหล่นลงไปในค่าหนึ่งนะครับ นึกถึงถ้า normal เราก็จะนึกถึง curve รูปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็น probability distribution function นะครับ พี ดี เอฟ ของของ normal นะครับ ก็คือทีนี้เนื่องจากฟังก์ชันเราเป็น เป็นจำนวนจริงนะครับ มันก็จะใช้ sum ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะแต่พื้นที่ใต้ curve เนี่ยจะต้องรวมได้หนึ่งรวมได้หนึ่งนะครับ เพราะว่าความน่าเป็นรวมได้หนึ่งประมาณนี้นะครับ ตัว Laplace distribution ถ้าเรากลับไปดูรูปใน Wolfram Alpha ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่ง sum ออกมาจะได้พื้นที่ใต้ curve นี่จะเป็นหนึ่งนะครับ เราก็จะนิยามแบบนี้นะครับ เราจะบอกว่าเราจะนิยาม Laplace distribution นะครับ ที่ scale b นะครับ มีการกระจาย probability density function เป็นอย่างนี้นะครับ density function เขียนแทนอย่างนี้นะครับ Lap Laplace ที่ x นะครับ given b ก็คือ b เป็น scale นะครับ ก็มีการกระจายเป็นอย่างนี้ครับหลักๆก็คือมันเป็น exponential decay นะครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยก็เป็น exp นะครับ ลดลงเนื่องจากมันลดก็จะเป็นสัมประสิทธิ์จะเป็นลบนะครับ ในอัตรา scale b คือถ้า b ถ้า b เยอะมันก็จะลดช้าหน่อย แต่ว่าสังเกตว่ามันแหลมๆนะครับ ถ้ากลับมาดูรูปนะครับโอ้โทษครับ มันจะแหลมๆอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้มันเลยจะต้องเป็น absolute เดี๋ยวผมวาดรูปให้ให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนแต่เนื่องจากทั้งหมดมันต้องสเกลเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะมี scaling factor เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสอง b อันนี้อันนี้เอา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 ไว้เป็น scaling factor อย่างเดียวนะครับ โอเค เรามาดูฟังก์ชัน exponential กันนิดนึงนะครับ ผมจะเขียนให้ดูยังจะได้พอนึกภาพออกนะฮะ โอเค อันนี้ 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 x สังเกตว่าฟังก์ชัน e กำลัง x นะครับ มาดู e กำลัง x ก่อนนะครับ e กำลัง x e กำลัง x ก็คือเอ่อมันก็จะเริ่มต้น ถ้าติด ถ้า ถ้าเป็นศูนย์นะครับ x เป็นศูนย์ก็อันนี้ก็คือหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆน้อยกว่าศูนย์แล้วขึ้นไปแบบนี้นะครับ ส่วน e กำลังลบ x นะครับอันนี้คือ e กำลัง x ถ้า e กำลังลบ x เนี่ยมันก็จะกลับข้างกัน ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้เป็น e ยกกำลังลบ x ถ้าถ้าเราดูตรงนี้มันก็จะเป็นเอ่อมันมีการลดค่าเป็นแบบ exponential ก็คือเป็น exponential decay นะครับ เพราะนั้นตัว exp absolute ลบ xb เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ คือถ้า x เป็นบวกก็ค่านี้ก็เป็นเป็นถ้า x x เป็นลบนี่ก็คือ คืออันนี้ก็คือติดลบตลอดนะครับเพราะว่ายังไงก็ติดลบก็จะเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว exponential ตัว Laplace distribution นะครับหน้าตาแบบนี้ก็คือก็ตาม make sense ก็ค่อนข้าง make sense นะครับ ก็คือเราต้องการจะใส่ noise แต่ว่าเราอยากจะบอกว่า อย่างน้อยให้มันมันมีความโฟกัสอยู่ที่จุดที่คะแนนที่ถูกนิดหนึ่งค่าที่ถูกนิดหนึ่งครับที่เหลือก็เกลี่ยมันออกไปเกลี่ยมันออกไปให้โดยมีอัตราส่วนเป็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 น exp นะเป็นเป็นยกกำลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปสอดคล้องกับ definition ของตัว differential privacy เป๊ะๆเลยนะครับ จนน่าตกใจนะครับ ทีนี้มันเกลี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองใน Excel กันนิดนึงดีกว่า จะได้พอเห็นภาพดีไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอลองไปพลอตกันดูดีกว่านะครับ อ่ะโอเค